อ้าวรถพังอีกแล้วเลย
ผมจะมาจกปูนผมจะจกปูนที่ตึก KS เข้าใจไหม
ตอนนี้มันเป็นตึก OS แล้ว
อ๋อตึก OS พูดผิดโทษทีโทษที
แล้วเติมยัง
ฮะ
มีกล่องเชื่อมพอไหมอ่ะ
100ซื้อพอไหม
ก็น่าจะรู้อยู่ว่าจะเปลี่ยนขายวันเฉียวจบ
เชี่ย
หนูมีกล่องเชื่อมมาขาย
ลินโชว์ไป
ซื้อเปล่า
ได้เลยพี่
ลินโชว์ไป
ได้เลยพี่
หนูมีกล่องเชื่อมมาขายนะดูซื้อไหม หนูมีกล่องเชื่อมขายดูเอาเปล่า
มา3นะมา3มา4แล้ว5แล้ว
กล่องเชื่อมมาขายเยอะ
จะไปไหนกันมาทำอะไร
อุ้ยลองดิครับรออะไรล่ะพี่
น้องชายผมคุณนนท์นี่เฮ้ยพี่ตา
อ้าวรถพังอีกแล้วเลย
ผมจะมาจกปูนผมจะจกปูนที่ตึก KS เข้าใจไหม
ตอนนี้มันเป็นตึก OS แล้ว
อ๋อตึก OS พูดผิดโทษทีโทษทีตึก OS
มาลงมา
ลงมา
เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่พี่ตั๊ด
เอาใหม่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 
คือเดี๋ยวเอาใหม่นะคือผมคุณเนี่ยยืนมารออะไรตรงนี้1 2 3 4 5ผมจะมาจกปูนที่ตึกพวกคุณนะ ลงมาไหมเล่าผมมีแค่4หรือไง
ลงถนนบ้าลงถนนบ้า
อ้าวได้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 
มา
เล่นกัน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  เอาง่ายๆคือกูไม่ได้เล่นเมื่อกี้
หนูก็ไม่ได้เล่น
มาลุยพวกเราลุยเอาสิวะโอ้ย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 ไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
กองทัพบองกองทัพเอ้ย
เยี่ยมมากเนี่ยเนี่ยเยี่ยมมากโอ้ยสองเนี่ยเนี่ยสอง
โอ้ยโอ้ยหมู
เนี่ยสองเนี่ยสอง
เดี๋ยวรีเองเดี๋ยวรีเองรีเลย
ไม่จะหัวละ
คนนี้เหรอ
เออ คนนี้แหละให้มาเล่น
เฮ้ยกูไปเล่นนะ
เฮ้ยผมรู้ว่าพี่สนุก
พี่สนุกพี่มาช้าไม่ทันก็บอกอยู่ว่าพี่มา
เฮ้ยใครอยากดวลกับพี่ตั๊ดใครอยากดวลกับพี่ตั๊ด พี่ตั๊ดเกิดแล้ว
ไม้โชว์หน่อยไม้โชว์หน่อย
มา
อาวุธไม่ต้องกองทัพบอง
เดี๋ยว
บองลุมพี่ตั๊ดบองลุมพี่ตั๊ดกองทัพบองในตำนานเราคือนักรบบอง ลุมมัน
บองมาแล้วบองมาแล้ว เอ้ย
เอาตายหนึ่งเว้ยตายหนึ่ง
ให้ของมา
มาดิมาดิ
อุ้ยเป็นสอง
มาดิมาดิ
เอาละครับเอาละครับแต่วันนี้แค่ตัน
มาดิมาดิ
โดนมองครับ ทั้งโดนมองทั้งโดนหมัด
เมาหมัดแล้วตอนนี้เขาเมาหมัดแล้วเมาหมัดแล้ว
เมาแล้วเขาเมาแล้ว
เมาหมัดแล้วเมาหมัดแล้วเมาหมัดแล้ว
เมาแล้ว
เขาชนเสาไฟเขาเสาไฟ
เติมน้ำมันแล้ว
พี่ตั๊ดผมกำลังเพื่อนกำลังไปช่วยเพื่อนกำลังไปช่วย เพื่อนกำลังไปช่วยพี่ตั๊ดเจเย็นพี่ตั๊ดยื้อไว้พี่ตั๊ดยื้อไว้ยื้อไว้พี่ตั๊ดโดนเมียมาแล้วพี่ตั๊ด
ไอ้เหี้ยแพ้หมดไอ้
<laughs>
ไอ้ชายไอ้ชาย ไอ้เหี้ย
นัวเนียหน่อยต่อยน้องกูหน่อย
ไอ้ชาย กูเอาอีก กูเอา แกงเขาน่ารักมากจริงๆก็บอกผมก็บอกอยู่ว่าแกงเขาน่ารักมาก
มาดิวะ ก็
ไม่ต้องเอ้ยกำลังจะบอกไม่ต้องชุบ
โอ้ยตาย
เอางี้รอบหน้าเดี๋ยวกูเอาเพลงมาเต็มที่เลย
เฮ้ยเหลือหมูแฮม
หมูแฮมไม่เยี่ยหรือหมูแฮม
หมูแฮม Cactus หมูแฮม Cactus หมูแฮม Cactus
มันไม่มี
ไปเว้ย
ไม่มีเพลงแล้ว
ควักมาเลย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 รู้มัน รู้มันรู้มัน
ยังไงจังหวะนี้เออ
นี่แน่
เฮ้ย
ไปไปไป เดี๋ยวชุบอยู่เดี๋ยวหมอทำงาน
ไปหมอมาแล้วหมอมา
ให้หมอทำงานให้หมอทำงานครับ
เพนเต็มรอบหน้า เพนเต็ม
เจอกันหน้าโรงพยาบาล
เพนเต็มโอเค เชี่ย เชี่ย ใช่น่ารักมากๆจริงๆ OS น่ารักมากๆครับจริงๆแต่ละคนน่ารักทุกคนดูเป็น story นะ น้องเขาน่ารัก